มาครบ2ตัวล่าง คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและ FC ทุกท่านคลิปนี้มาบังสูตร มาครบ2ตัวล่างนะ กล่องกับมั่วๆพี่น้องชัดไป โอเคยัง ตัวก็สิเห็น ชัดแล้วที่เนาะนี่เป็นมาครบ2ตัวล่างพี่น้องเด้ออันนี้ ออก00นี่มาออก23 38นี่วิธีคิดวิธีทำก็ตามนี่หลัก10บนหลักหน่วยบนหลัก10ล่างบวก8แต่เท่าใดก็ บวก1บวก5บวก2บวก4บวก3จะได้เป็น มาครบ2ตัวล่างจากตัว1 2 3 4 5 6ตัว6ตัวเท่ากับตัดออกไป4ตัวนะพี่น้องเนาะมีเลข10ตัวก็ตัดออกไป4ตัวเหลืออยู่6ตัวแขนๆนะ นี่เป็นมาครบ2ตัวล่างเด้อ มาไปเบิ่งกันเลย2เป็น3 2เป็น3เป็น6บวก8ได้4บวก1เป็น5บวก5ได้1บวก2เป็น3บวก4เป็น7ถือว่าละพี่น้อง บวก4เป็น7บวก3ได้0เมียนบ่ เอ้ย ไม่ ผิดอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนะ บวกเลขผิดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนะ ตัวที่4สันดอก4เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก8ได้6สันเด้อโอ้ยเป็น6บวก1เป็น7 7เด้อพี่น้องเด้อ บวก5ได้2บวก2เป็น4บวก4เป็น8บวก3ได้1สันเด้อ ผลที่ออก6 1ออก6 1นี่1มาหลัก หน่วยหลัก10หลักหน่วยเนาะ8บวก3ได้1เป็น7 7บวก8ได้5แม่นบ่พี่น้อง ได้7 7บวก8ได้5บวก1เป็น6บวก5ได้1บวก2เป็น3บวก4เป็น7บวก3ได้0 มันค่อยบวกถือคนนี้พี่น้อง8ได้1เป็น7 7บวก8ได้5 5บวก1เป็น6 6บวก5ได้1 1บวก2เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก3ได้0ผลที่ออก2 1มาถ้า1ตัวนี้พี่น้องเอ้ย มาหลักเดียวนะ6 2 12เป็น3เป็น4 4บวก3 7 7บวก8ได้5ได้6ได้1ได้3ได้7ได้0สะดุดไปงวดหนึ่งพี่น้องผลที่ออก5 1ได้4ได้2บวก1เป็น3บวก5เป็น8บวก2ได้0บวก4เป็น4บวก3เป็น7ผลที่ออก2 3 2 3นี่ มา นี่มาเดินดีมาตลอดมาสะดุดงวดนี้มาตัวเดียวนะพี่น้องนะ ออก2 1 2 1มาเบิ่งงวดนี้4ได้3เป็น4บวก5เป็น9บวก2ได้1บวก4เป็น5บวก3เป็น8ผลที่ออก5 1 5 1นี่ เขาตอนหวดมาเลยมันหน่อยตัวโอกาสลุ้นกันหลายพี่น้อง ได้0ได้0 5บวก8ได้3ได้3ได้4ตัวเก่าพอนะพี่น้องบนก็ได้ตัวเก่าล่างก็จะได้ตัวเก่า เป็น9บวก2ได้1บวก5ได้5บวก4เป็น5บวก3เป็น8บวก3เป็น8บวก3เป็น8สิบอด นี่ออกตัวเก่ามันสิบ่สองตัวมันสิบ่เหลือตัวเก่าอีกจักตัวเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเก่าจาก อันนี้เป็นหลักสิบปักหลักสิบนั่นนี่พี่น้องนะ หลักสิบ หลักสิบงวดที่แล้วมา ที่หางวดไม่ไปที่เก่าก็ตามที่คลิปที่ลงให้ไปในงวดก่อนเนาะน้องเนาะ ที่เก่ามีเก่าวะนี่เก่ามี เก้ามี อันนี้ในหลักสิบ นี่ก็ได้หลักสิบเก่ามันบ่ซ้นกันพี่น้องดิ ได้3กับ3 4 5อันนี้ปักหลักสิบโดยเฉพาะได้พี่น้องนี่มาเข้ามาตลอดมาสรุปที่งวดนี้งวดเดียวเข้าต่อมา1 2 3 4 4งวด 1 2 3งวดรวด นี่งวดที่4ได้ตัวเก่าอยู่ ไปเบิ่ง มีหา มึงสูตรเด่นสูตรนี้เด้อ สูตรเด่นสูตรนี้เด้อ สลัก ตัวนี้หลักพัน8 9 เป็น10 1บวก2ได้3 3บวก4เป็น7บวก5ได้2บวก2เป็น4ก็สิเท่ากับเด่นไปที่4เพราะมันอยู่ในสูตรหลัก10เก่าเห็นนะ10เก่านี่3 4 5ก็สิมาได้ที่4มาที่4นี่หลัก10 9กับ4กับ3ว่าปักหลักเป็นหลัก10หลักหน่วย จับคู่ไปให้เดี๋ยวหาตัวเด่น สูตรใหม่สูตร3 4 3 4 9 1 5 8 3 4 9 1 5 8เมื่อตัดหลัก10หลักหน่วย นี่หลัก10มันก็สิไป3ตัว3 4เดี๋ยวแอดสิตัดให้จับให้คู่เดียวไปก่อนได้พี่น้องเด้อ จับให้คู่เดียวไปก่อน เพราะว่าตัวนี้ แถวมันนี่รู้สึกว่าจะมีตำหนิ สิเหลือตัวนี้ เหลือตัวนี้ เหลือตัวเด่นไปที่94เม็ดเดียวเลยพี่น้อง94 94เนาะ แอดจะยึดในหลัก10ในสูตรนี้ หลัก10สูตรนี้ ที่9 0กับ8ตัดไปเลย ตัดห้อยเหลือ9ตัวเดียว หลัก10เน้นไปที่9นี่ เดี๋ยวจะหาตัวเด่นในสูตรอื่นมาให้อีกนะเด่นไปคู่เดียว เม็ดเดียว ตัดให้ไปลด ตัวนี้ยังอยู่ในตัวเด่นในตำแหน่งตัวเด่น แอดจะเพิ่มตัดเด้อ นั่น ตัดไปเลย ก็จะเหลือคู่นี้ ตัดตัวนี้พร้อม แล้วคู่นี้ หลัก10เหลืออยู่นี่ แต่ก็มีสิมีตำหนิอยู่ก็จะเหลือตัวเด่นตัวนี้ นี่ เม็ดเดียว คู่เด่น แต่พอดีไปหยิบจับฉลากก็ไปตัวนี้นะ สูตรนี้มันสะดุดไปงวดหนึ่งเอา เด่นคู่เดียว ในสูตรนี้เดี๋ยวจะเบิ่งในสูตรอื่นอีกนะพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ